ดีคนดูใช้ได้เลย พอๆกับมาดาระมันไม่พอดีกว่ามาดาระด้วยซ้ำอ่ะไหนดูซิพ่อหนุ่มโอ้ เฮ้ย เกินไปเกินไป1 2 8 ล้าน ทำเล่นไปนะไอ้หนุ่มนี่มันใจ เฮ้ยจะซื้อ Robux ร้านไหนดีอ่ะไปร้านนั้นก็โดนเกรียนไปร้านนี้ก็โดนโกงอ่ะเราไว้ใจร้านไหนไม่ได้เลยอ่ะ เหมือนมีคนต้องการ Robux ใช่ไหมงั้นกูแนะนำร้านนี้เลยน้องรัก ร้าน Bubble Shop บริการกด game pass rate 8ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator และยังมีบริการขายรหัสแบบ Blox Fruits และ King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นเอง แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการขาย Robux ในราคาที่ย่อมเยานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบ ID Pass แบบเซิร์ฟเวอร์แบบกลุ่มก็มีนะครับผมนะ บริการถูกและย่อมเยาขนาดนี้ไม่ใช้งานไม่ได้แล้วมา ถ้าโง่ไม่ใช้บริการร้าน Bubble Shop ก็ตายซะเถอะมึงอ่ะเช้าวันนี้คือศพให้ด้วยเอ้า ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม เอาแล้วครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวทางด้านของตัวอะไรสักอย่างเนี่ยบูซาตานจากพันธสัญญาจากเรื่องอะไรนี่นะคุณนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาจากเรื่องอะไรนะซึ่งวันนี้ผมจะแบบมารีวิวแบบธรรมดาธรรมดามันก็กระปกกระโปกไปอะคุณนะเอานี้ผมจะมาทำการรีวิวตัวนี้เลเวล175บวกกับออฟแล้วก็บวกกับเออร์วินเลยแล้วกันนะเว้ยคุณดูนะโอเคคุณนะก็ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะของใครที่รู้ตัวว่าหล่อรวยเท่าแขนก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เลยละกันนะผมนะโอ้คลิปที่แล้วแบบยอดไลค์มันไม่ค่อยกระเตื้องเลยนะไม่คนนะก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1 sub ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะเว้ยนะคนดูนะก็สำหรับคลิปนี้ใครอยากจะดูคลิปกันแล้ว เราก็ไปเริ่มดูคลิปกันได้เลยนะเว้ยนะสำหรับไปตัวนี้เลเวล175เว้ยนะคนดูนะไปดูคลิปกันได้เลย โอเคก็ตอนนี้ผมอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 70,000นะโอ้โหโคตรแพงคุณนะคนอู้ Circle AOE ถือว่าค่อนข้างที่จะแบบ ถามว่าดีไหมส่วนตัวผมว่าก็ใช้ได้แหละคุณนะคุณดูนะอ่ะวางไป70,000ก็แล้วเมทเริ่มต้นอยู่ที่ 64,000เพราะว่าตอนนี้เวลผมตันแล้วไงนะคุณดูนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์เลยละกันนะอ่ะแล้วก็ทำการเสกมอนอ่ะมอนออกมาท่าแรกมันจะเป็นการพุ่งแล้วก็ฮะ เดี๋ยว ไม่ดีเพื่อนไม่เอาแบบนี้ดิเพื่อนมึงจะแบบนี้ไม่ได้นะมันเอากูเสก แค่นี้ เดี๋ยวแค่นี้จริงดิเดี๋ยวให้ดูใหม่คุณดู เดี๋ยวให้ดูโอ้โหเป็นการเหมือนแบบพุ่งแล้วก็เอาไปฟันด้วยนะคุณดูเลยโอเคสำหรับท่าแรกก็แบบอาจจะไม่มีอะไรบ้างนะคุณดูนะแต่ว่าอาจจะมีแบบอะไรจริงๆนะอ่ะเอาขั้นต่อไป 70,000แล้วไปเพิ่ม1 1 1 1 1 7แล้วก็1 1 4อะไรวะ117,000อ่ะเอาไปเลยโอเคอุ้ยเอาขั้นต่อไปบลูเฟลโอเคเอาขั้นนี้ใช้180,000แล้วก็ damage เพิ่ม200,000 20,000เนี่ยคุณนะแล้วก็เปลี่ยนท่าเป็นบลูเฟลมาคุณดูนะอ่ะอัพเลยอุ้ยตอนนี้นะมันอยู่ที่400,000นะไม่นะคุณดูนะขออนุญาตทำการดูท่าอึ๊บ เฮ้ย บอลเกงกีเอาไม่ใช่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเหมือนนี่เลยคนดูเหมือนทัทระเลยคนดูเฮ้ยโคตรตึงอ่ะ นี่บอลเก่งกีโอ้แต่ว่าแอนิเมชันของไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยจะผมแบบว่ามันไม่ค่อยจะ smooth สักเท่าไหร่นะคุณนะแต่ว่าก็ใช้ได้แหละนะคุณนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ถือว่าใช้ได้เลยแหละโอ้โห อะไรครับเนี่ยโอเคอัพกันต่อไป300,000แล้วก็ damage เพิ่มมา400,000ตอนนี้ damage อยู่ที่900,000โอเคอัพขั้นต่อไปอยู่ที่400,000คุณดูนะ400,000หรือ4 ล้าน400,000โอเคตอนนี้ damage อยู่ที่1.6 ล้านนะเว้ยคุณดูนะโอเคก็ต่อไปก็ Blue Flame X c o r i s ผมอ่านถูกปะวะนะคุณดูนะถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแม่นะคุณดูนะก็ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่โอเคอัพไปเลย820,000อ่ะตอนนี้ damage อยู่ที่2.7 ล้านอุ้ย ดีคุณดูใช้ได้เลยพอๆกับมาดาระมันไม่พอดีกว่ามาดาระด้วยซ้ำอ่ะไหนดูซิพ่อหนุ่มโอ้ เฮ้ย เกินไปเกินไปเกินปุยมุ้ยคนดูอ่ะให้ดูใหม่คนดู โอ้โห อะไรกันนี่สนามพลังแม่ลงแม่เหล็กโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะคนดูนะโอเค2.7 ล้านแล้วก็6วิจบที่1ทีระยะอยู่ที่127ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะคุณดูนะโอเคทำการ buff ขออนุญาต buff ได้ไหมนะคนดูนะbuff ไปเลย โอเคถ้าเกิดว่าผม buff ปุ๊บ damage จะอยู่ที่ ปุ๊บ1 2 8 ล้าน ทำเล่นไปนะไอ้หนุ่มนี่มันใช้ได้มันแรงนี่มันแรงโอ้โหแต่ผมชอบเอฟเฟกต์มันว่ะนี่คนดูไอ้เหี้ยคือแบบโคตรเท่อะครับพี่น้อง เฮ้ยเอฟเฟกต์ว่าเท่จัดจ้านใช้ได้แล้วก็ Circle AOE ถือว่าโคตรดีเลยนะคุณนะก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้โอเคครับผมคุณดูนะก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะว่าผมจะมาทำการรีวิวไอ้ตัวนี้เลเวลตันแล้วก็อัพไปด้วยผม buff ดิสำหรับคลิปนี้ได้ก็ไว้แล้วกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงบ้างคุณดูรักกันชอบกันไหมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 sub นะแม่นะคุณดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนสวัสดีครับผมไอ้น้องรักนะอย่าลืมกดไลค์ผมก่อนไปด้วยนะ ลาก่อนครับผม ไป